ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะ มาปลุกพลังคุณนะคะ มาปลุกพลังใจในตัวคุณนะคะ ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมา มาดูซินะคะ ว่าไพ่ใหญ่จะบอกอะไรคุณ ลุกขึ้นมาค่ะ ท่านอยากจะบอกอะไรคุณ ลุกขึ้นมาเลย ปลุกความ อะไรฮะ ปลุกพลังในตัวคุณขึ้นมาสิ ขอพลังงานห้าใบนะคะ ใบแรก Knight of Cups ถ้าคุณไม่รักตัวเองแล้วใครจะมารักตัวคุณนะคะ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆ ต้องมอบให้ตัวเองนะ หรือจะมีใครส่งข่าวมาให้คุณก็ได้นะคะ ปลุกขึ้นมา แปดเหรียญพยายามเข้านะคะ ตัว ตัวคุณเป็นคนมีความพยายามแล้วก็ทุ่มเทอยู่แล้ว อืม แล้วก็เป็นคนที่ใฝ่หาความรู้เสมออ่ะ ไม่ ไม่เคยหยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ย มัน มันใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะ อะไรที่คุณทำคุณก็อย่าเพิ่งท้อนะ เอ้ย ทำไมฉันยังขายไม่ได้อ่ะ ใช่ไหม ฉันยังทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย เร็วๆนี้นะคะ Knight of Swords นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคุณไปเองนะคะ ว่า เอ้ย เมื่อคุณลุกขึ้นมาแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคุณไปเอง ว่า เอ้ย ไปเส้นทางนี้นะ นี่ ไปเลย ออกจากความรู้สึกที่มันไม่ใช่นะตรงนี้ ไปสู่หนทางเส้นใหม่ได้ ทำอยู่ทุกวันนี้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันก็ไม่เปลี่ยน สมมติว่าทำงานประจำอะไรอย่างนี้ อ่ารายได้เท่าเดิม แต่ถ้าสมมติว่า เอ้ย ลองเปลี่ยนซิ ถึงไม่ได้ออกจากงานประจำนะ แต่เปลี่ยนความรู้สึกใหม่ว่าแบบ ลองทำอะไรนู่นนี่นั่นที่เราชอบดูซิ มันอาจจะเป็นต้นเหตุของการนำไปสู่เรื่องที่ดีได้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมาอุปถัมภ์หรือสนับสนุนคุณในอีกด้านการเงินอีกด้านหนึ่งได้เลยนะคะ เห็นไหม บางคนก็แบบ เอ้ย ฉันไม่รู้ฉันไปทำอะไร แต่ไม่ลุกขึ้นมาทำ อืม ลองเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมาย มีอะไรให้ทำนู่นนี่นั่นสารพัดเลยนะคะ ลุกขึ้นมานะคะ ปลุกตื่นขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะ เมื่อคุณลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นั่นแหละค่ะ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ อืม จงมอบความรู้สึกดีๆให้กับหัวใจตัวเองนะคะ รู้ตัว รู้แล้วว่าตัวเองทำงานหนักงานเหนื่อย ถ้าตัวเองไม่เปลี่ยนแปลงแล้วมันจะสำเร็จได้ไงอ่ะ The Sun น่ะ อู้ เห็นไหม ไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตื่น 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 ลุก ลุก ลุกขึ้นมานะคะ อุ้ย นะคะ ลุกขึ้นมา หัวใจดวงน้อยๆที่พองโตนี้นี่แหละค่ะ ลุกขึ้นมา เข้ามาดูแลหัวใจตัวเอง แล้วคุณจะตื่น ความสำเร็จนั้นใกล้จะมาหาคุณแล้วนะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพลังงานดีๆบวกๆได้เลยค่ะ